โดยปกติกล้วยน้ำว้ามันจะออกเครืออยู่ที่อายุการปลูกประมาณ แปดเดือนนะครับแปดเดือนเจ็ดเดือนเศษๆแปดเดือนขึ้นอยู่ที่ ที่หน่อด้วยหากหน่อที่มีอายุหน่อยมันก็จะออกเร็วกว่าหน่อที่
หากเราเก็บมีขนาด
เล็กหน่อที่ไล่กันมันก็จะออกปลีออกเครือพร้อมๆกันก็จะทำให้คุณภาพ มันด้อยลงอย่างที่น้องแฟนคลับ
สวัสดีครับพี่ผมว่า
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะมาแนะนำวิธีในการ ตัดหน่อกล้วย ซึ่ง มีวัตถุประสงค์ในการที่จะทำให้กล้วยกอนี้ เมื่อถึงคราวในการออกปลีออกเครือมาก็จะได้ เครือที่ ใหญ่ยาวมีหวีเยอะและที่สำคัญมีลูกที่ดกลูกที่ มีความสมบูรณ์เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งในการ บริหารจัดการ กอกล้วยนั้นทางผมจารย์แว่นที่ทำอยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ผมจะใช้อยู่สองวิธี โดยวิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการการขุดหน่อออก ซึ่งในการขุดนั้นเราจะขุด ไปปลูกหรือว่าขุดทิ้ง อันนั้นผมจารย์แว่นก็ก็จะทำนั่นคือวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองก็คือวิธีในการตัดหน่อ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำกับ กล้วยกอนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า ทางผมจารย์แว่น ไม่ได้มีการขุดหน่อทิ้งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะ มา แนะนำวิธีในการตัดหน่อให้ดู ส่วน รายละเอียดในการว่าทำไมจึงต้องตัด แล้วก็ เราจะตัดในลักษณะแบบไหนนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายคลิป ผมจารย์แว่นก็จะได้มีการพูดอธิบายไว้ซึ่งหากท่านใด มีความสนใจอยากที่จะ รับฟังเพื่อที่จะเป็นการ เติมเต็มความรู้ก็สามารถที่จะรับฟังในช่วงท้ายคลิปนะครับฟังไปจนจบคลิปส่วนท่านใดที่บอกว่าแค่ดูที่ผมจารย์แว่นทำในเบื้องต้นก็เข้าใจแล้วก็ อาจจะผ่านไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจารย์แว่นจะทำให้ดูนะครับ ในการตัดหน่อกล้วยนั้นโดยปกติแล้วผมจารย์แว่นก็จะเอา ไว้หน่อที่เป็นหน่อแรกของกอไว้ก่อนนะครับก็คือว่าจะให้อยู่คู่กับต้นแม่นะครับซึ่งตัวนี้เป็นหน่อแรกนะครับตัวนี้เป็นหน่อที่สองมาอันนี้ก็จะตัดทิ้งเลยซึ่งในการตัดนั้น ก็จะตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่า หน่อกล้วยที่ทางผมจารย์แว่นได้ทำการตัดนั้นผมตัดแบบไหนนะครับอันนี้ผมก็จะทำการตัด แบบไม่ไม่ไม่ได้ตัดชิดพื้นนะครับคือตัดให้โผล่พ้นพื้นขึ้นมาหน่อยนะครับตัดเฉียงๆหน่อยๆอ่าทีนี้ทำไมถึงต้องตัดแบบนี้นะครับก็ที่ตัดแบบนี้ก็เพื่อที่ว่า หน่อเหล่านี้ก็จะได้มีการแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะทำการมาเลือกว่าเราจะเอาหน่อไหนไว้ เลี้ยงหน่อไหนไว้เพื่อที่จะให้ balance กับ เจ้าหน่อแรกที่เราเก็บไว้นี้นะครับอาจจะใช้หน่อเหล่านี้ที่เราตัดในรุ่นนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะใช้หน่อที่มันขึ้นมาใหม่อันนั้นขึ้นอยู่ที่เราจะพิจารณาว่าเราจะ balance รุ่นของหน่อ ห่างกันขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ อย่าง กล้วย ต้นแม่นี้ ช่วงนี้ก็อายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เดือนหน้าก็คงจะ ออกเครือ ออกลูก แล้วก็เราก็นับไปอีกประมาณ สามสี่ เดือน เราก็สามารถที่จะตัดผลผลิตได้ หลังจากนั้น กล้วยหน่อนี้ก็จะอยู่ในช่วงที่กำลังจะเตรียมออก ปลีออกเครือต่อไป ช่วงจังหวะนั้นที่เราตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตจาก กล้วยต้นแม่นี้เราก็จะมาจัดการกับพวกหน่อเหล่านี้นะครับโดยการขุดแยกออกไปปลูก หรือว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งหากว่าเราจะนำไปปลูกนั้นเราจะได้หน่อพันธุ์ที่มีความ อวบอ้วนมีความโตนะครับและเมื่อเรานำไปปลูกหน่อพันธุ์เหล่านี้นี่จะให้ผลผลิตที่เร็วแล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมาให้ มาใหม่นี้เป็นจำนวนที่เยอะเนื่องจากว่า หน่อพวกนี้มันจะมีอายุที่ได้ที่เรียกว่าเจริญเติบโตเต็มที่มันจะให้ผลผลิตเร็วแล้วก็จะ แตกหน่อขึ้นมาเร็วสามารถที่จะขยายพันธุ์ไปปลูกหรือว่าขยายพันธุ์ไป จำหน่ายหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ทางผมจารย์แว่นใช้อยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้นะครับ ก็ได้เอามาบอกเอามาแบ่งปัน อันนี้เป็น กล้วยที่ได้ทำการตัดหน่อ ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของการไว้หน่อกล้วย ถ้าจะเรียกว่าถูกต้องหรือไม่หรืออย่างไรนั้นอันนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละสวนนะครับแต่สำหรับสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้าน ผมจารย์แว่นจะใช้วิธีนี้ สำหรับในช่วงต่อไปนี้ทางผมจารย์แว่นก็จะได้มาอธิบายเพิ่มเติม เรียกว่าเป็นการเติมเต็มความรู้นะครับ เท่าที่เรา มองดูกล้วยต้นนี้นะครับ ก็มันก็จะมีหน่อขึ้นมาอยู่มากมาย ที่มองเห็นด้วยสายตาก็น่าจะ ห้าหน่อหกหน่อเจ็ดหน่อนะครับ มีทั้งหน่อใหญ่ๆแล้วก็หน่อเล็กๆ ซึ่งหากว่าเราปล่อยให้กล้วยกอนี้ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการมาจัดการในเรื่องหน่อนั้น ผลจะเป็นอย่างไร นะครับ เท่าที่จากประสบการณ์ของผมจารย์แว่นที่ที่เห็นมาอย่างที่ชาวบ้านเขาปลูกกัน เขาก็จะไม่มีการตัดหน่อตัดอะไรออกนะครับ กล้วยก็จะเจริญเติบโตไปอย่างในปีแรกถ้า พื้นดินเป็นดินใหม่ กล้วยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีอยู่นะครับ ติดเครือติดหวีที่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่หากว่าผ่านไปสักปีสองปี กล้วยกอนี้ มันจะเสื่อมโทรมลงลงอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่า มันจะมีการแย่งอาหารกัน แล้วก็ มีการบดบังแสงซึ่งกันและกัน กล้วยในรุ่นต่อไปก็จะ มีคุณภาพที่ที่ด้อยลงนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของท้องตลาด แต่หากว่าเป็นกล้วยที่เราปลูกแบบตามภาษาพื้นบ้าน ปลูกไว้กินปลูกไว้บริโภค อันนั้นหากเราไม่ซีเรียสในเรื่องของ คุณภาพ อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับกล้วยที่ผมจารย์แว่นปลูกในสวนนี้ก็เน้นในเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับ ดังนั้นผมจารย์แว่นจึงจะมาแนะนำเทคนิควิธีที่ทางผมได้ใช้อยู่ในสวน ผมก็จะ ใช้อยู่สองวิธีนะครับ นั่นก็คือวิธีที่หนึ่ง จะขุดหน่อออกนะครับ จะทำการขุดหน่อออกเมื่อกล้วยต้นแม่ ให้หน่อออกมา โดยโดยปกติแล้วกล้วยที่เราปลูกลงไปจากหน่อพันหน่อหนึ่ง เมื่อมีอายุประมาณสี่ถึงห้าเดือนมันก็จะ เริ่มแตกหน่อขึ้นมา บางบางหน่อถ้ามันมีความสมบูรณ์ดินมีความสมบูรณ์ก็สามเดือนกว่ามันก็มันก็จะเริ่มออกหน่อนะครับ ซึ่งหน่อแรกออกมานั้นผมจารย์แว่นจะจะเก็บไว้นะครับ จะเก็บหน่อแรกไว้ ทีนี้พอหน่อที่สองหน่อที่สามนี้ก็จะทำการขุดออกไปแล้วก็เอาไปปลูกที่อื่น หรือบางทีก็ขุดทิ้งเฉยๆ เนื่องจากว่า หากเราปล่อยให้หน่อที่สองที่สามขึ้นมาไล่กัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน่อกล้วยมันก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับพอมันใกล้เคียงกันปุ๊บ เวลามันออกเครือออกหวีอะไรมา มันก็จะออกไล่ๆกันพอมันออกไล่กัน ผลก็คือ เครือจะเล็ก หวีจะน้อยแล้วลูกก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นก็จะทำการขุดออกไปนะครับโดยจะไว้ไว้หน่อหน่อแรกของกอไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าพอต้นแม่ ต้นแม่ออกเครือออกหวีปุ๊บเนี่ยโดยปกติกล้วยน้ำว้ามันจะออกเครืออยู่ที่อายุการปลูกประมาณ แปดเดือนนะครับแปดเดือนเจ็ดเดือนเศษแปดเดือนขึ้นอยู่ที่ ที่หน่อด้วยหากหน่อที่มีอายุหน่อยมันก็จะออกเร็วกว่าหน่อที่ เล็กมีขนาดเล็กๆทีนี้เมื่อ กล้วยออกหน่อออกปลี ออกปลีออกเครือมาช่วงอายุเจ็ดเดือน หน่อแรกที่มันขึ้นนะครับหน่อแรกที่มันขึ้น เมื่อเราปลูกไปได้สักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนมันก็จะมีอายุห่างกันอยู่ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน เมื่อกล้วยพอมันออกเครือออกหวีมานับจากเราเริ่มตัดปลีมัน ก็จะ นับไปอีกประมาณคร่าวๆประมาณสามเดือนมันก็จะสามารถตัดเครือได้ พอตัดเครือปุ๊บ ไอ้หน่อที่ เราปล่อยให้ขึ้นเป็นหน่อแรกซึ่งมันจะมีอายุ ห่างจากต้นแม่มันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนมันก็จะ ถึงคราวในการออกปลีออกเครือมานะครับดังนั้น ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้กล้วยที่ มีการออกปลีออกเครือนี่ที่ที่ต่อเนื่องกันทีนี้ เมื่อหน่อแรกที่เราเก็บไว้ แล้วหน่อต่อไปเราจะเก็บแบบไหน หากเราเก็บหน่อที่ไล่กันมันก็จะออกปลีออกเครือพร้อมๆกันก็จะทำให้คุณภาพ มันด้อยลงอย่างที่ผมว่า ดังนั้นผมจะแม่นจึงจะ มาบอกเคล็ดลับวิธีนะครับในการไว้หน่อ เราต้องสังเกตดูหน่อว่า หน่อแรกออกมา ปุ๊บให้เราพยายามสังเกตไว้ว่ามันมีอายุเท่าไหร่ แล้วเราจะไว้หน่อขนาดไหนเพื่อที่จะว่าพอพอต้นต้นหน่อหน่อแรกนี้มันออก ออกปลีออกเครือมา ปุ๊บแล้วจนถึง อออกลูกมาหน่อต่อไป มันจะออกขนาดไหนเราต้องสามารถที่จะ เรียงลำดับหรือว่า กำหนดได้นะครับโดยไว้หน่อช่วงเราเราก็จะนับเป็น สามเดือนสามเดือนเหมือนกันให้หน่อ รุ่นต่อไปขึ้น ที่สามเดือนเราก็จะได้แบบว่า พอออกต้นแม่ออกเครือ ตัดปลี แล้วก็มีลูกแก่ๆไป จนไปถึงตัด ตัดเครือปุ๊บหน่อรุ่นตัวแรกก็จะ ออกปลีออกเครือ แล้วก็มีอายุต่อไปจนถึงตัดหน่อรุ่นต่อไปที่ที่เราจะเลี้ยงไว้ก็จะ ออกปลีออกเครือไล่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 กันไปแบบนี้เราก็จะสามารถมีกล้วย ให้ผลผลิตกล้วยนี้มันออกต่อเนื่องโดยที่คุณภาพของกล้วยนั้น ดีนะครับเรียกว่าได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาด อันนี้คือ หลัก ในในหลักการวิธีในการที่จะเราจะทำกล้วยที่มีคุณภาพ แต่หากว่าเราจะทำกล้วยในแบบ คุณภาพลดลดลงมาหน่อยแบบตามภาษาพื้นบ้านเน้นที่ปริมาณเราก็ไว้หน่อที่มันมันไล่ๆกันได้เพียงแต่ว่าอย่าให้มันชิดกันมากเกินไปให้มันห่างกันอยู่สักประมาณ สองเดือนหรือหนึ่งเดือนแบบนั้นเราก็สามารถไว้ได้แต่ว่าอย่าไว้เยอะนะครับอย่าไว้เกิน สองหน่อหรือสามหน่อนะครับ อันนี้คือวิธีในการที่ว่า ขุดออก ทีนี้หากเราไม่ได้ทำการขุดออก เราจะทำอย่างไรนะครับอย่างอย่างกรณีคือผมไม่ได้ขุดออกคือปล่อยไว้แบบนี้ มันก็มีวิธีการว่าเราจะต้องตัด นะครับ แล้วในการตัดนั้นเราก็จะเลือกตัด ให้มัน เบื้องต้นเราจะตัด ทิ้งทั้งหมดไว้หน่อเดียวก่อน อย่างที่วันนี้แหละที่ผมจารย์แว่นจะ มาทำให้ดูคือตัวนี้จะทำโดยวิธีการตัดหน่อ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูก็จะตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับ ท้ายนี้ หากเห็นว่าคลิปที่ผมจารย์แว่นได้นำเสนอเป็นที่พอใจประทับใจ ก็อย่าลืม ยกหัวนิ้ว แม่มือให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์ แล้วก็หากเห็นว่ามันมีประโยชน์สมควรที่จะแบ่งปันให้กับ บรรดาหมู่มิตรญาติพี่น้องของเราก็กดแชร์ออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญ ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมจาแว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ